สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แพทนะคะ ทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของท่านทั้ง สิบสอง ราศีว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของอาเครอนขึ้นมาค่ะภาวะการงานของชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะ อยู่ย่ำอยู่กับที่ยังไม่ค่อยกระเถิบเดินหน้าไปไหนนะคะ ในลักษณะของการทำงานแล้วเนี่ยมักจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาในการทำยืดเยื้อยาวนานทีเดียว ถ้าหากใครคิดที่จะติดต่องานนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่าต้องทำใจเผื่อครึ่งหนึ่งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควรค่ะ เขาบอกว่านะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถึงแม้ว่าจะดูเมตตาคุณดี แต่ก็บางครั้งยังไม่ได้ ให้ประโยชน์คุณอย่างเต็มที่นักนะคะ ในเรื่องของการติดต่องาน ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าจะวิ่งเต้นอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ ลองหาคนที่อายุน้อยกว่าที่มีลักษณะผิวสองสีค่อนไปทางขาวนิดนึง จะเป็นผู้ประสานงานให้เป็นตัวเชื่อมให้ ก็จะทำให้การงานเนี่ยปลอดโปร่งไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้าเขาบอกว่าในเดือนนี้นะคะกระแสการเงินค่อนข้างติดขัดนิดนึงค่ะนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็ยังไม่ควรที่จะลงทุนเพิ่มค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีโครงการหลากหลายเข้ามาก็จริง แต่บางครั้งทำได้แต่บางครั้งก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะประวิงเวลารอคอยตรงนี้ไปก่อนนะคะ ในเกณฑ์การเงินโดยรวมๆในเรื่องของการเงินเศรษฐกิจประจำตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะ เขาเรียกว่าได้แบบพอประมาณนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะ ฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะในช่วงปลายปลายเดือนก็มีเกณฑ์ที่การเงินติดขัดเสียหายได้ง่ายนะคะ ส่วนสำหรับในเรื่องของความรักเขาบอกว่าในเดือนนี้คุณไม่ค่อยมีความหวานต่อกันเลยนะคะ อาจจะห่างเหินหรือว่าห่างหายกันไป คุณผู้ชายก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่เพิ่มมากขึ้น ส่วนคุณผู้หญิงนะคะ เอาใจใส่กับเรื่องของบุตรหลานบริวารมากจนเกินไปจนทำให้ความหวานที่มีต่อกันเนี่ยลดน้อยลงไปนะคะ ส่วนสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่นะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็ยังไม่เหมาะกับการที่เราจะมีคู่นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการไปช่วยเหลือเกื้อกูลญาติผู้ใหญ่มากหน่อยนะคะ หรือเป็นลักษณะของได้พบคนที่อายุมากกว่า แต่ก็ยังไม่ถูกตาถูกใจคุณเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นดวงความรักของคนโสดนะคะ ก็ควรที่จะเขาเรียกว่าพักไว้ก่อน รอให้ช่วงดวงดีก่อนแล้วค่อยเร่งเดินหน้าดีกว่านะคะ